ช่วงเวลา สาม วันหลังสุดส่งท้ายเดือนเมษายนที่ผ่านไปบทสรุปจบไม่สวยเท่าไหร่นะครับสำหรับเกมสำคัญของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่บุกไปเยือนถิ่นไก่เดือยทองแล้วสามารถรีดฟอร์มการเล่นที่ดีเยี่ยมออกมาได้ตั้งแต่นกหวีดครึ่งแรกดังขึ้นจนนำไปสู่การได้สองประตูนำก่อนจบครึ่งเวลาแรกไปแบบที่แฟนบอลปีศาจแดงเองก็รู้สึกเบาใจได้ว่างานนี้สบายหายห่วงแน่ๆแต่สุดท้ายทำไปทำมาก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดชนะเกมครึ่งแรกแต่แพ้เกมครึ่งหลังเสียสองประตูคืนให้กับสเปอร์ก่อนจบที่การแบ่งแต้มกันไปบนความน่าเสียดายของแฟนผีแต่ก็สามารถแก้ตัวกลับมาได้ในเกมเมื่อคืนนี้ที่เปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าในแบบที่แม้สกอร์จะไม่ขาดแต่ก็ดีพอจะโชว์ให้เห็นว่านี่คือทีมที่พร้อมจะถูกพัฒนาไปให้ไกลได้อีกจากจุดปัจจุบันที่ยืนอยู่ที่จริงย้อนไปเกมกับสเปอร์หากจบบนชัยชนะของลูกทีมเอริกเทนฮากเชื่อว่าคอนเทนต์ในวันต่อมาจะต้องมีเสียงสรรเสริญผลงานของเหล่าผู้เล่นหลายคนที่ทำผลงานยอดเยี่ยมออกมาให้เห็นต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นเจดอนซานโชคนเบิกสกอร์แรกมาคัสแรชฟอร์ดกับผลงานยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งแต่สุดท้ายคอนเทนต์สรรเสริญที่เป็นภาคบังคับยังไงก็ต้องมาหลังจบเกมเอาชนะวิลล่านั่นก็คือบรูโน่ เฟร์นันเดสกัปตันทีมที่สามารถพาตัวเองกลับมาลงสนามได้ทั้งที่เจ้าตัวได้รับบาดเจ็บจากเกมเจอกับไบรตันรอบตัดเชือก เอฟ เอ ครับถึงขั้นมีภาพออกมาว่าต้องนำเฝือกอ่อนมาหุ้มข้อเท้าขวาเอาไว้ที่สำคัญคือหลังจบเกมไปแล้ววันสองวันภรรยาของบรูโน่ เฟร์นันเดสก็ยังโพสต์ภาพสามีเธอเองในอิริยาบถนั่งบนโซฟาพร้อมกับที่บริเวณขามีการใส่ตัวหุ้มปกป้องขาสำหรับนักฟุตบอลอยู่จนสร้างความกังวลให้กับแฟนผีไปทั่วทั้งโลกนะครับว่างานนี้จะเจ็บหนักมากน้อยขนาดไหนยิ่งทีมขาดลิซานโดมาร์ติเนสกับราฟาเอลวารานไปก่อนแล้วด้วยถ้าสุดท้ายยังต้องมาไร้เงาผู้เล่นที่เป็นดั่งปอดพลังงานของทีมอย่างบรูโน่ เฟร์นันเดสไปอีกคนทางตรงสุดท้ายของการแข่งขันคงเป็นงานที่หนักแบบทบทวีแน่ๆแต่ในท่ามกลางช่วงเวลาของความไม่แน่นอนว่าบรูโน่ เฟร์นันเดสจะได้ลงช่วยทีมในเกมที่เจอกับสเปอร์หรือไม่นั้นมันก็เลยทำให้แฟนบอลได้รับข้อมูลที่น่าทึ่งชวนให้ตกตะลึงบางอย่างจากชายที่ชื่อบรูโน่เมื่อมีการระบุสถิติออกมาว่าตลอดเวลาในเส้นทางอาชีพนักฟุตบอลนับตั้งแต่เทิร์นโปรอาชีพเมื่อ สิบเอ็ด ปีก่อนมาจนถึงวันนี้บรูโน่ยังไม่เคยพลาดการลงสนามเพราะปัญหาอาการบาดเจ็บเลยแม้แต่ครั้งเดียวคือต้องขยายความนะครับว่าการไม่พลาดลงสนามเพราะบาดเจ็บเลยตลอด สิบเอ็ด ปีในการเล่นฟุตบอลอาชีพไม่ได้แปลว่าบรูโน่ เฟร์นันเดสได้ลงเล่นทุกเกมทุกนัดให้กับต้นสังกัดของเขาในแต่ละช่วงเวลามาตลอดคือรายละเอียดมันอาจจะมีเกมที่บรูโน่ไม่ได้ลงสนามร่วมอยู่ด้วยเพียงแต่เป็นเพราะเหตุผลอื่นๆที่ไม่ใช่เรื่องอาการบาดเจ็บมารบกวนสถิติตรงนี้มันก็เลยขึ้นว่าไม่เคยพลาดลงสนามเพราะบาดเจ็บเลยนั่นเองโดยหากเพื่อนๆเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ Transfer Market ในส่วนข้อมูลของบรูโน่ เฟร์นันเดสตรงประวัติอาการบาดเจ็บก็จะเห็นเพียงแค่สามบรรทัดเท่านั้นและสามบรรทัดนั้นรวมเวลาที่มีอาการแล้วก็แค่สิบสี่วันแบ่งเป็นการป่วยแล้วก็เป็นไข้อย่างละครั้งที่ทำให้พลาดเกมไปครั้งละหนึ่งเกมกับอีกครั้งคือการเจ็บสมัยอยู่กับสปอร์ติ้งลิสบอนสิบวันแต่บังเอิญว่าช่วงสิบวันนั้นเป็นโปรแกรมทีมชาติมาคั่นกลางระหว่างเดือนมีนาคมพอดีก็เลยทำให้บรูโน่ไม่พลาดลงเล่นให้กับลิสบอนสำหรับบรูโน่ เฟร์นันเดสเขาย้ายมาสวมเสื้อปีศาจแดงในช่วงตลาดหน้าหนาวปี สอง พันยี่สิบ ถือเป็นดีลที่หลายคนยกย่องกันว่าดีที่สุดนับตั้งแต่หลังหมดยุคเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเป็นต้นมาและแน่นอนว่าเป็นสมบัติชิ้นที่ล้ำค่าที่สุดที่ตกทอดมาจากยุคสมัยของโอเลกุน่าโซชาอีกด้วยช่วงเวลา สาม ฤดูกาลครึ่งจนถึงตอนนี้ของบรูโน่ แฟร์นันเดสเขารับใช้ทีมไปมากถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เกมตีเป็นค่าเฉลี่ยแล้วคือเขาลงเล่นฟุตบอลหนึ่งเกมทุกๆหกวันในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาและยังสามารถมีส่วนร่วมกับการได้ประตูของทีมไปมากถึง หนึ่งร้อยสิบสาม ครั้งแบ่งเป็นการยิงเอง หกสิบ และแอสซิสต์ไป ห้าสิบสาม ครั้งโดยเฉพาะซีซั่นปัจจุบันที่เขาได้รับความไว้วางใจจากเอริกเทนฮากแบบสูงมากๆและเทนฮากเองก็ยอมรับมาหลายครั้งว่าการที่ทีมมีกับไม่มีบรูโน่ แฟร์นันเดสในสนามแข่งขันนั้นมันส่งเอฟเฟกต์ต่อเกมการเล่นของทีมแบบชัดเจนเพราะบรูโน่ไม่ได้มีอิทธิพลต่อเกมแค่ใน part เกมรุกเท่านั้นแต่เขายังมีอิทธิพลด้านเกมรับและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของเพื่อนร่วมทีมในสนามด้วยนอกจากนั้นหลังจบเกมเอาชนะแอสตันวิลล่าเมื่อคืนนี้ซึ่งบรูโน่เป็นคนยิงประตูชัยเอริกเทนฮากก็ยังกล่าวตอกย้ำว่าเขานั้นให้ความชื่นชมในตัวของบรูโน่อย่างมากโดยบอกเลยว่าถ้าทีมใดก็ตามที่คาดหวังจะเป็นแชมป์ยังไงก็ไม่มีทางขาดผู้เล่นประเภทที่บรูโน่ แฟร์นันเดสเป็นได้ซึ่งเทนฮากได้กล่าวไว้แบบนี้ครับเป็นอีกเกมที่เขาแสดงให้เห็นถึงความยอดเยี่ยมแผนของเราคือให้เขาเล่นทางขวาให้เขาวิ่งเข้าช่องและเขาก็ทำได้ยอดเยี่ยมมากๆโดยรวมแล้ววันนี้ผมคิดว่าแผนของเราถูกทำได้ดีมากและเราต้องการมีผู้เล่นแบบเขาคือเราจำเป็นต้องมีผู้เล่นแบบบรูโน่ถ้าเราอยากจะคว้าแชมป์และอีกอย่างที่สำคัญสำหรับบรูโน่คือการเป็นผู้นำที่ใช้การลงมือทำเป็นแบบอย่างจุดเด่นของบรูโน่อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าเขาเป็นพวกวิ่งสู้ฟัดและมักกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมอยู่ตลอดเวลาจนหลายครั้งก็โดนแซวว่าบ่นอะไรนักหนาแต่เขาเองก็เคยเปิดใจไว้แล้วว่าสิ่งที่เขาทำนั้นไม่ได้มีอะไรนอกเหนือไปกว่าเหตุผลเพราะอยากจะทำให้ทุกคนรีดเค้นศักยภาพที่แท้จริงของตนเองออกมาเพื่อที่ทีมจะได้ผลลัพธ์ที่ดีจากเกมการเล่นซึ่งหลังจบเกมเมื่อคืนกับแอสตันวิลล่าบรูโน่ฮีโร่คนยิงประตูชัยก็ได้กล่าวในเชิงกระตุ้นให้เพื่อนร่วมทีมโฟกัสที่การเล่นของตนเองให้ดีที่สุดว่ามันไม่สำคัญว่าคู่แข่งเป็นใครเพราะเราตระหนักดีแล้วว่าเราเล่นกับทีมที่ดีเสมออย่างวิลล่าเขาไม่แพ้มาสิบเกมมีผู้เล่นที่ดีและแนวทางที่ยอดเยี่ยมแต่เราแค่ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดและปิดงานวันนี้เหมือนที่เราพยายามทำเสมอแม้บางครั้งจะไม่ได้ผลลัพธ์อย่างที่หวังแต่ทีมพยายามเสมอที่จะทำทุกอย่างเพื่อชัยชนะมันสำคัญมากๆเพราะว่าทีมนี้คู่ควรกับการลงเล่นเพื่อชัยชนะเมื่อว่ามาถึงตรงนี้หลายคนก็อยากจะรู้ใช่ไหมล่ะครับว่าเคล็ดลับอะไรกันถึงได้ทำให้บรูโน่ แฟร์นันเดสมีสภาพร่างกายที่ฟิตเปรี๊ยะไม่ต่างอะไรกับหุ่นยนต์ T-800 จากภาพยนตร์ชื่อดังเรื่องคนเหล็กซึ่งเคยมีการเปิดเผยครับว่าสิ่งที่บรูโน่ แฟร์นันเดสติดงอมแงมต้องมีติดตัวเสมอทั้งเวลาอยู่ในห้องแต่งตัวเดินทางหรือที่มานั่งสำรองนั่นก็คือนมสดบรูโน่เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อของสโมสรว่าผมไม่เคยหยุดดื่มนมนั่นคือเหตุผลว่าทำไมโค้ชถึงไม่ต้องเปลี่ยนตัวผมออกบ่อยครั้งจริงๆบางทีก็เป็นน้ำอะไรบางอย่างที่ช่วยเรื่องการฟื้นตัวแต่สำหรับคนรีดนมนะครับถ้ามีผมอยู่คุณไม่ต้องตกงานแน่นอนบางครั้งผมยังหิ้วกลับไปทานที่บ้านด้วยซ้ำเพราะถ้าไม่ใช่แบบนั้นผมคงไม่สามารถวิ่งเป็นบ้าเหมือนอย่างที่ผมทำทุกวันนี้แน่นอนย้ำว่าเป็นบทสัมภาษณ์เก่านะครับแต่ก็สะท้อนให้เห็นว่าบรูโน่ แฟร์นันเดสเป็นผู้เล่นที่ชื่นชอบการดื่มนมมากขนาดไหน และอาจจะเป็นเพราะแบบนั้นก็ได้ที่ทำให้เขาแข็งแกร่ง เพราะนมถือเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการได้รับการยอมรับว่าครบถ้วนมากที่สุดชนิดหนึ่ง ฉะนั้นน้องๆที่อยู่ในวัยกำลังเจริญเติบโต และมีบรูโน่ แฟร์นันเดสเป็นแรงบันดาลใจในการเล่นฟุตบอลหรืออาจจะกีฬาชนิดอื่นๆ เห็นแบบนี้แล้วก็ต้อง boost ร่างกายตนเองโดยการดื่มนมกันเยอะๆนะครับ ไม่แน่ว่าบางทีโดยที่ยังไม่ทันรู้ตัว ร่างกายก็อาจกลายสภาพไปเป็น T-800 เหมือนอย่างบรูโน่ แฟร์นันเดสไปเลยก็เป็นได้ครับ